สายมันเทียนดอก สายให้คนสายไม่ดี
ผมจับไป
เนี่ยตัวเพียน้อยมันตัวขึ้นเนี่ย ตัวเพียตัวเนี้ย ที่มันตัวขึ้นนี่ แยกมาใช้คนผู้เดียวที่คน
แยกมาทางเย็น
แยกใช้ ทั้งนั้นมันเทียนหน่อยทั้งนั้นเทียนหน่อย ทั้งนั้นพัดเทียน
เอ๊ะใช่ของ มันจะมา
มันเห็นเจ้าของมาละ ว่าของมาหาตั้งแต่เจ้าของว่า จ้า มันเป็นเจ้าของ วันเป็นรางวัลไหม
ไม่เห็นเจ้าของเลย ก็หมู่ 16 มา
บัว
เอาน้อยไหม
มหานครมันอยู่มาบ่ได้ มีแต่คนพิการ ไปยื่นบัตรอยู่
น้ำท่วมมาแล้ว น้ำท่วม
แล้วพอ
บัตรสองสามรายมันไม่ได้ออก
แล้วพอฝนบ่ละ
หลวงพ่อว่าพิการเขาก็เลยบ่ได้บัตร
หลวงพ่อฝนบ่ละ เอาเทน้ำ บ่รับรองเด้อ บ่รับรองให้เด้อ
คนสุภาพของเขาก็รู้เรื่องได้
เอา
แล้ว
เอาละ พร้อมแล้ว เสียงน้อยคน เสียงต่ำ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุมายังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปา ตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ภุมมา จะโลกา ธิปติ สหัมปติ ปัตตัญชลีอันทิวรังขยาจาตา สันติทาสตาปลาตา ปาติกาเทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะทัง ข้าวสาม บริโภค เป็นบ่อลมในพรหมา ทรงฤทธิสันตา ว่าเทวา ทั้งหมู่ น้อมมา นมัสการ ประดิษฐานนาทีสง วันแล้วจึงบังคม สุริราชพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัพยาปัชชังสุขังโลเกติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญราศี แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมาณวันนี้ วันนี้ได้เชิญสุภาษิตที่เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า อัพยาปัชชังสุขังโลเกติ แปลได้ว่า การไม่เบียดเบียนกันเป็นความสุข พระพุทธเจ้าท่านมีความบริสุทธิ์ในน้ำพระทัย ไม่มีอะไรเศร้าหมอง พระองค์ท่านทรงมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของความทุกข์ ฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงหมั่นทำบุญทำกุศล การทำบุญคือบุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการคือ สิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ หรือกล่าวอย่างง่ายๆว่า การกระทำที่เกิดเป็นบุญเป็นกุศล แก่ผู้กระทำมีด้วยกัน10ประการคือ 1. บุญสำเร็จด้วยการบริจาคคือการเสียสละ นับตั้งแต่ทรัพย์สินเงินทองตลอดจนปัญญาความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยส่วนรวม รวมถึงการละกิเลสโลภะโทสะโมหะออกจากจิตใจ จนถึงการสละได้แม้กระทั่งชีวิต อันเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เพื่อในการปฏิบัติธรรม 2. บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล คือการตั้งใจรักษาศีล และการปฏิบัติตน ไม่ให้ละเมิดศีล ไม่ว่าจะเป็นศีล 5 ศีล 8 ของอุบาสก อุบาสิกา หรือศีล 10 ของสามเณร หรือศีล 227 ข้อ ของพระภิกษุสงฆ์ เพื่อรักษากายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ พ้นจากกายทุจริตทั้ง 4 ประการ คือ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการลักทรัพย์ ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ละเว้นจากสิ่งที่เป็นสิ่งเสพติดและมึนเมาทั้งหลาย อันเป็นสิ่งที่ตั้งแห่งความประมาท วจีทุจริต 4 ประการคือ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดปด ไม่พูดเพ้อเจ้อ และไม่พูดคำหยาบ มโนทุจริตมี 3 ประการคือ ไม่หลงงมงาย ไม่พยาบาท ไม่หลงผิดจากครรลองครองธรรม 3. บุญสำเร็จด้วยการภาวนา คือ การอบรมจิตใจในการละกิเลส ตั้งแต่หยาบไปจนถึงกิเลสอย่างละเอียด ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยใช้สมาธิปัญญา ความรู้เจริญและทางเสื่อม จนทำให้เรานั้นได้พบอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค เป็นทางให้ถึงความพ้นทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด 4. บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่รู้ทางเจริญและทางเสื่อม คือ การให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ มีอยู่สามประเภท คือ ผู้มีวัยวุฒิได้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้อง และผู้สูงอายุ ผู้มีคุณวุฒิได้แก่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ และผู้มีชาติวุฒิได้แก่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ 5. บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจการงานที่ชอบ คือ การกระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ที่เกิดประโยชน์ต่อตนและส่วนรวม โดยเฉพาะทางพระพุทธศาสนา เช่น การชักนำบุคคลให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีทาน มีศีล รู้จักภาวนา เป็นต้น 6. บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ คือ การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้กระทำให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง การบอกให้ผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ได้ทราบข่าว การบุญการกุศลที่เรากระทำไป 7. บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา คือ การได้ร่วมอนุโมทนา เช่น กล่าวว่าสาธุ เพื่อเป็นการยินดี ยอมรับความดีและขอมีส่วนร่วมในความดีของบุคคลอื่น ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสได้กระทำ ก็ขอให้ได้มีโอกาสได้แสดงความรับรู้ด้วยใจ ด้วยความปิติยินดีทั้งหลายในบุญกุศลนั้น บุญกุศลจะเกิดขึ้นแก่บุคคลที่ได้อนุโมทนาในครั้งนั้นด้วย 8. บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม คือ การตั้งใจฟังธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือที่เคยได้ฟังแล้ว ก็รับฟังเพื่อได้รับความกระจ่างมากขึ้น บรรเทาความสงสัย และทำความเห็นให้ถูกต้องยิ่งขึ้น จนให้เกิดปัญญาหรือความรู้ ความพยายามนำความรู้และธรรมะนั้น นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สู่หนทางแห่งความเจริญต่อไป 9. บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือ การแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการกระทำหรือการประพฤติปฏิบัติด้วยกายวาจาใจในทางที่ชอบ ตามรอยขององค์พระศาสดา ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่น หรือการนำธรรมไปขัดเกลากิเลส อุปนิสัย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติธรรม 10. บุญสำเร็จด้วยการกระทำให้เห็นตรง คือ ความเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ที่เป็นแก่นสารและไม่เป็นแก่นสาร ทางเจริญหรือทางเสื่อม สิ่งที่ควรประพฤติ สิ่งที่ควรละเว้น ตลอดจนการกระทำความดี ความเห็นในที่เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ บุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการนี้ ถ้าผู้ใดได้นำไปปฏิบัติ เพียงข้อใดข้อหนึ่งใน10ข้อ หรือยึดถือปฏิบัติได้ทั้ง10ข้อเป็นประจำ บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ที่มีบุญ ได้รับอานิสงส์ในการประพฤติปฏิบัติในบุญกิริยาวัตถุนี้ทั้ง10ประการอย่างแน่แท้ ตามรอยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว ขอฝากท่านบรรดาสาธุชนคนใจดีพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ร่วมใจกันขวนขวายในการถือศีลปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะนี้ พร้อมใจกันมาถือศีลปฏิบัติธรรม น้อมนำเอาบุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการนี้ นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ ให้ได้ครบทุกข้อ ผลาอานิสงส์ทั้งปวงก็จะดลบันดาล ให้กับบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ตลอดทั้งครอบครัว ได้พบกับความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และก็จะได้พบกับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ ตลอดทั้ง บุญบารมี อำนวยอวยพรขอให้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านทั้งครอบครัว จงปราศจากทุกโศกโรคภัยและเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ
เออแต่เราตอนนี้เนี่ยสิละ เออ ติดใจไม่นี่แล้ว เอาไรมันก็ อันนั้นละเอานี่ละมันอยู่ แสดงว่า บ่ฮู้แล้ว
งานหยอดก็ล่ะ หยอดยาเราก็ได้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ของนี้ก่อนยัง
เย็นๆ เยอะหลายเลย
ตอด ตอดเด้อ ระวังมันตอดเด้อ
นะ แม่นบ่ คุณสงฆ์ จัดการ นะ
เดี๋ยวให้มันไปหาม เอามันไปบ้านก่อน ยังไงเพิ่น
ไป